อาซาร์ประกาศแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบสอง ปี อดีตแนวรุกทีมชาติเบลเยียม ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้ว เอเดน อาซาร์ อดีตแนวรุกทีมชาติเบลเยียม ประกาศอำลาวงการลูกหนังอย่างเป็นทางการแล้วในวัย สามสิบสอง ปี ดาวเตะจอมเทคนิคเพิ่งตกลงยกเลิกสัญญากับเรอัลมาดริดไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งและยึดตัวจริงแบบสม่ำเสมอได้เลย นับตั้งแต่ย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า โดยเขาได้รับข้อเสนอมากมาย จากทั้งอิตาลี รวมถึงจากอินเตอร์ไมอามีในช่วงที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแล้วทุกดีลก็ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดเจ้าตัวประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้ว หลังโลดแล่นในวงการฟุตบอลอาชีพมายาวนานกว่า สิบหก ปี โดยเอเดน อาซาร์ได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่า คุณต้องฟังเสียงตัวเอง และมันบอกผมว่าถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว หลังจากผ่านไป สิบหก ปี และลงสนามไปมากกว่า เจ็ดร้อย เกม ผมตัดสินใจยุติอาชีพนักฟุตบอล ผมได้ทำตามความฝัน ได้เล่นและสนุกไปกับหลายสนามทั่วโลก ระหว่างที่ค้าแข้ง ผมโชคดีที่ได้พบผู้จัดการทีม โค้ช และเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากมาย ขอบคุณทุกคนสำหรับช่วงเวลาดีๆ ผมคิดถึงพวกคุณทุกคน ผมอยากขอบคุณสโมสรที่ผมเคยอยู่ด้วย ลิว เชลซี และเรอัลมาดริด และขอบคุณทีมชาติเบลเยียมด้วย ผมอยากขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับครอบครัวของผม เพื่อนที่ปรึกษาและคนที่คอยอยู่ใกล้ชิดผม ทั้งในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดี สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนๆทุกคนอย่างมาก ที่ติดตามผมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และคอยให้กำลังใจทุกครั้งที่ผมลงสนาม ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะสนุกกับคนที่ผมรักและพบประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วเจอกันนอกสนามเร็วๆนี้นะเพื่อนๆ ข้ออ้างมาแล้ว เป๊ปชี้สาเหตุแมนซิตี้พ่ายอาร์เซนอล เกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก โดยผลการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูของกาเบรียล มาร์ติเนลลีในนาทีที่ แปดสิบหก โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวถึงเกมนี้ว่า เราเริ่มเกมได้ดีมาก มีโอกาส สองถึงสาม ครั้ง แต่พวกเขาเริ่มครึ่งหลังได้ดีมากๆ ด้วยจังหวะการเล่น จากนั้นเกมมันสูสี และเป็นพวกเขาที่ได้ประตูแบบแฉลบ เราพยายามแล้ว ผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายมีโอกาสไม่มากนัก ผมคิดว่าทั้งสองทีมเพรสซิ่งสูงได้ดี มันสูสีกัน และสุดท้ายก็มีจังหวะนั้นที่อาร์เซนอลได้ประตู ทำให้พวกเขาชนะ ขอแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วย ทั้งนี้เมื่อถูกถามว่าการขาดโรดลีติดโทษแบนเป็นปัจจัยพ่ายแพ้หรือไม่ เป๊ปตอบว่า นั่นคือสถิติ เราไม่สามารถปฏิเสธได้ เราส่งผู้เล่นลงไปเพื่อ control การจ่ายบอลมากขึ้น แต่อาร์เซนอลเล่นได้อย่างดุดันในพื้นที่เหล่านั้น มันเป็นเกมที่ยาก ขอแสดงความยินดีกับอาร์เซนอลอีกครั้ง แต่เราจะกลับมาและเดินหน้าต่อไป